ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับ วิชาฟิสิกส์แม่เหล็กไฟฟ้านะครับ สอนโดยครูชันชัยอบเชยนะครับ วันนี้เราจะมาเจอกันในหัวข้อ การเคลื่อนที่ของอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าในสนามแม่เหล็กนะครับ ในคาบที่แล้วนะครับ ครูได้พูดถึง เส้นแรงแม่เหล็ก แล้วก็ฟลักซ์แม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวขอทบทวนนิดหนึ่งว่า สนามแม่เหล็กเนี่ยคุณสมบัติอย่างหนึ่งมันจะต้องมี ขั้วนะครับขั้วไฟขั้วทางแม่เหล็กนี่ใช่ไหมครับ ก็คือมีสองขั้วก็คือขั้วเหนือเราแทนด้วยสัญลักษณ์คือตัว N และก็ขั้วใต้แทนด้วยสัญลักษณ์คือตัว S นะครับ ถ้าเป็นแท่งแม่เหล็กเราอาจจะใช้เป็นขั้วเหนือเป็นสีแดง ส่วนขั้วใต้ก็อาจจะเป็นสีน้ำเงินไป นะครับในคลิปที่แล้วครูให้นักเรียนได้ดูตัวอย่างไปแล้วนะครับ นะครับทีนี้เส้นแรงแม่เหล็กนะครับจะมีทิศพุ่ง ออกจากขั้วเหนือ นะครับไปยังขั้วใต้ ตามลูกศรนี้นะครับ ในภายนอกภายนอกนี่นะครับ เส้นที่สมมุติที่เขียนขึ้นมานี้เราเรียกว่าเส้นแรงแม่เหล็กหรือเส้นสนามแม่เหล็ก นะครับบริเวณภายนอกเนี่ยก็จะมีทิศพุ่งออกจาก ขั้วแม่เหล็กเหนือ แล้วก็พุ่งเข้า มายังขั้ว ใต้ของแม่เหล็ก นะครับ กรณีในสนามในแท่งแม่เหล็กเองเนี่ย ทิศของสนามแม่เหล็กจะมีทิศพุ่งจากขั้วใต้มายังขั้วเหนือนักเรียนจำไว้นะครับ ถ้าภายนอกสนามแม่เหล็ก เส้นแรงแม่เหล็กมีทิศพุ่งจากขั้วเหนือมายังขั้วใต้ ด้านบนด้านล่างนี้ครับอาจจะมีหลายๆเส้นกว่านี้ ส่วนภายในแท่งแม่เหล็กนะครับเส้นแรงแม่เหล็กมีทิศพุ่งจาก ขั้วเหนือไอ้ขั้วใต้มายังขั้วเหนือตามลูกศรที่ครูชี้มาเนี่ยนะครับ อ่าอันนี้ นักเรียนดูนะครับบริเวณที่มันพุ่งออกพุ่งออกก็คือขั้วเหนือ ตรงบริเวณนี้ใช่ไหมครับ บริเวณที่มันพุ่งเข้า อ่าแม่เหล็กมีทิศพุ่งเข้าก็คือบริเวณขั้วใต้ตรงนี้ พุ่งเข้า ทีนี้ไอ้คำว่าพุ่งเข้าพุ่งออก นะครับจะนำไปเขียนเป็นสัญลักษณ์ นะครับดังรูปด้านล่างนี้นะครับว่าแรงกระทำต่ออนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าคำว่าประจุไฟฟ้าก็คือ ประจุบวก แล้วก็ประจุลบใช่ไหมครับนักเรียน นะครับประจุบวกหรือประจุลบก็ได้ นะครับไอตัวประจุเราแทนด้วยสัญลักษณ์คือตัว Q นะครับ เมื่ออนุภาคที่มีประจุไฟฟ้านั้นเคลื่อนที่เข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กสนามแม่เหล็กเราใช้ตัวอักษรตัวใหญ่คือ B นะจำสัญลักษณ์ให้ได้นะครับ ปรากฏว่าทิศทางของอนุภาคนี้เปลี่ยนไปจากเดิม นะครับเมื่อมันมีทิศเปลี่ยนไปนั้นก็แสดงว่า มีแรง เนื่องจากสนามแม่เหล็กเนี่ยกระทำต่ออนุภาคนั้นดังรูปข้างล่างนี้นะครับนักเรียน นะครับรูปแรกนี่ ถ้านักเรียนเห็นเครื่องหมายกากบาทตรงนี้ นะครับอันนี้จะแสดงถึงว่ามันมีสนามแม่เหล็กที่มีทิศพุ่งเข้าระนาบ หน้ากระดาษนะครับพุ่งเข้าไปข้างในคือแต่ละ จุดที่มาร์กไว้เนี่ยพุ่งเข้าไปข้างใน นะครับทุกจุด เราเรียกว่า สนามแม่เหล็กที่มีขนาดสม่ำเสมอที่มีทิศพุ่งเข้ากับระนาบของกระดาษ นะครับ ส่วนทั้งรูปทางขวามือ ที่นักเรียนเห็นนะครับเป็นจุดสีดำ ก็คือบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอเหมือนกันลูก จะเห็นว่าช่องในแนว นอนในแนวตั้งมันจะมีขนาดความถี่ห่างเท่ากันก็คือสนามแม่เหล็กมี ขนาดสม่ำเสมอแต่มีทิศพุ่งเข้า ระนาบ กระดาษ ระนาบหน้ากระดาษตรงนี้เห็นไหมครับ ลูกศรที่ครูลากเข้าไปนี่นี่ทิศทางของมันพุ่งเข้าไปข้างข้างใน นะครับทีนี้ นักเรียนจะเห็นว่าทิศทางการเคลื่อนที่อย่างเช่นรูปแรกเนี้ย จะโค้งลง นะครับ ไม่ไม่ยังไม่ทราบว่าเป็นประจุบวกหรือประจุลบนะแต่ครูให้ดูก่อนว่าเออทิศทางมันเปลี่ยนไปเมื่อ ประจุนั้นเคลื่อนที่อยู่ในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กเนี่ยทิศทางมันจะเปลี่ยนไปเคลื่อนที่เป็นส่วนหนึ่งของวงกลมก็คือเส้นโค้งนั่นเอง ส่วนรูปทางขวามือนะจะมีทิศพุ่งขึ้น เป็นส่วนโค้งของวงกลม หรือเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งนั่นเองทีนี้วิธีตรวจสอบทิศทางของ การเคลื่อนที่อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้านี่ เรามักจะใช้กฎมือขวา สำหรับประจุบวกนะครับ อ่ามันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราใช้กฎมือขวาก็คืออ่าสมมติว่านักเรียนยกมือขวาขึ้นมาตามรูปนี้นะครับ อ่านิ้วหัวแม่มือนี่จะแทน แรง เนื่องจากสนามแม่เหล็กแล้วก็แทนทิศทางการเคลื่อนที่ นะครับเมื่ออยู่ในสนามแม่เหล็กด้วยอันนี้นักเรียนจะเห็นว่าหัวแม่มือมันโค้งขึ้น นะครับ ส่วนนิ้วชี้นิ้วชี้จะแทนทิศของความเร็วของอนุภาคที่เป็นประจุตรงนี้ก็เป็นประจุบวกนะสมมติว่าประจุบวกอยู่ตรงนี้นะครับ มันมีทิศตามนิ้วชี้ที่นักเรียนชี้ไป นะครับเราจะเห็นว่า แรง F กับ V นั้นมี ทิศตั้งฉากกัน ส่วนนิ้วนิ้วนิ้วกลางนะครับส่วนนิ้วกลาง แทนทิศทางของสนามแม่เหล็ก B ชี้ออกมาอย่างนี้นะครับออกมาตามนี้ ทั้งสามเวกเตอร์เนี่ยจะตั้งฉากกัน นะครับหรือบางคนถ้าไม่ถนัดก็อาจจะใช้มือขวาเหมือนกันลูกแต่ใช้ สี่นิ้ว นะครับชี้เข้าไป ชี้ไปตามทิศของอันนี้มือขวานะครับ กูอาจจะวาดไม่สวยนะ นะครับ สี่นิ้วนี่ชี้ออกไปตามทิศของทิศการเคลื่อนที่ของประจุบวกก็คือสมมติว่ามาทางนี้อันนี้คือความเร็วมันเคลื่อนที่ไปทางไหนให้นักเรียนใช้มือขวาชี้ไปทางนั้น ส่วนหัวแม่มือก็คือทิศทางของแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็ก จะเป็นตัวคำตอบว่ามันเคลื่อนที่ขึ้นหรือโค้งขึ้นหรือโค้งลงขึ้นอยู่กับตัว F ตัวนี้ ส่วน ทิศทางของสนามแม่เหล็กไปทางไหน พุ่งออกมาจากฝ่ามือลูก ฝ่ามือ หมายถึงว่ามือขวาตอนนี้เราแบมืออยู่นะครับ แบมืออยู่แบมืออยู่ นะครับ มันจะมีทิศพุ่งออกมาอย่างเงี้ย อันนี้เราเรียกว่ากฎมือขวา ถ้าเป็นประจุลบบางคนอาจจะใช้ มือซ้าย ถ้าเป็นประจุบวกก็อาจจะใช้เป็นมือขวา นักเรียนลองไปฝึกดูนะครับ ใน กฎมือขวามือซ้ายเนี่ยนะครับ ทีนี้ ที่ครูพูดไปก็คือว่าจุด สีดำๆทึบๆนี่คือทิศทาง ของสนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งออก จากหน้ากระดาษ เครื่องหมายกากบาทคล้ายๆตัว X มีทิศ พุ่งเข้า มีพุ่งเข้ากับพุ่งออกจากหน้ากระดาษ ทีนี้ถ้าเรากำหนดให้อนุภาคคำว่าอนุภาคนี่มันมีมวล นะครับ มวลก็คือตัว m mass นะครับ มีประจุ Q เคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กที่มีขนาดสม่ำเสมอที่ครูให้ดูเมื่อกี้เนี่ย นะครับ พุ่งเข้าหรือพุ่งออกกันแหละ นะครับ ด้วยมีแรงกระทำคือ F F คือถ้าให้ F คือแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กนะกระทำเมื่อกระทำมันก็เกิดความเร็วขึ้น นะครับ วัตถุเคลื่อนที่ก็ย่อมมีความเร็ว นะครับอย่างนี้ครับ เคลื่อนที่เข้ามาก็มีความเร็ว โค้งขึ้นหรือโค้งลง นะครับ แล้วแต่กรณีเราจะสามารถหาขนาดของแรง นะครับ หรืออาจจะเขียนเป็น เอฟ บี ก็ได้นะ จากสมการ คิว วี บี sin theta นะครับ Q ก็คือประจุมีหน่วยเป็นคูลอม B ก็คือขนาดสนามแม่เหล็กมีหน่วยเป็นเทสลาตัว T ใหญ่นะครับ ตัวเซตาก็คือมุมระหว่างความเร็ว กับสนามแม่เหล็ก นะครับ V ก็คือความเร็วของประจุมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที นะครับ ก็มีความสัมพันธ์กันอย่างนี้ ทีนี้นักเรียนมาดู รูปรูปนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูสามเงื่อนไขนะครับ ถ้า ครูให้ให้นักเรียนพยายามจำ ผาดหรือเส้นทางการเคลื่อนที่ของประจุบวกกับประจุลบกรณีที่ สนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งเข้าทางซ้ายมือครูนะ นะครับ ทางด้านซ้ายมือครูถ้าเราใช้กฎมือขวา นะใช้กฎมือขวา สนามแม่เหล็กมีอันนี้ก็คือมีทิศพุ่งเข้านะพุ่งเข้าไปข้างใน นะครับ นี่บีพุ่งเข้าไปข้างใน หน้ากระดาษ ตรงจุดที่มาร์กไว้ถือว่าเรามีมือขวา นิ้วชี้นี่นักเรียน นิ้วชี้นี่คือทิศทางของ แรงเนื่องจากสนามแม่เหล็ก ส่วนนิ้วทั้งสี่ นะครับ นิ้วทั้งสี่แทนทิศของ ความเร็วของประจุบวก นะครับนี่ความเร็วใช่ไหมครูอาจจะวาดไม่ตรงเท่าไหร่นะแต่เป็นตรงๆนะคือตั้งฉากกันนะตรงนี้ นี่ความเร็วของประจุบวก นะครับ ทีนี้ ให้นักเรียนหันฝ่ามือเข้าหากระดาษหันฝ่ามือขวานะครับมือขวาหันเข้า หันเข้าหน้ากระดาษก็คือสนามแม่เหล็กจะมีทิศพุ่งออกจากฝ่ามือของนักเรียนนักเรียนก็หันเข้าหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือหน้าจอโน้ตบุ๊กหรือ iPad นักเรียนนะครับสนามแม่เหล็กก็พุ่งพุ่งออกไป ตั้งฉากทางโน้นนะครับ นะ ไอหัวแม่มือนักเรียนหัวแม่มือมีทิศโค้งขึ้นใช่ไหมครับชี้ขึ้นเพราะฉะนั้นประจุบวกจะมีทิศโค้งขึ้นตรงนี้ นะครับ ตรงกันข้ามก็คือถ้าประจุลบเราก็อาจจะใช้มือซ้ายแล้วก็ใช้ลักษณะ วิธีการเดียวกันนะครับประจุลบก็จะมีทิศเคลื่อนที่ลงอันนี้คือมือขวานะครับ มือขวา ถ้าเราตรวจสอบประจุบวกประจุลบมันก็จะโค้งลงนะครับกรณีนี้ก็คือถ้าแรงนั้น นะครับแรง แรงอะไรคือแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กตัวนี้ มันตั้งฉากกับความเร็วนะครับนี่ตั้งฉากกับความเร็วความเร็วของเส้นโค้งก็คือ เราลากเส้นสัมผัสตรงบริเวณผิวผิวโค้งนี่ก็คือความความเร็วของมัน มันจะมีทิศเปลี่ยนไปตามแนวของเส้นโค้งนะครับถ้าตั้งฉากกันแบบนี้มันจะเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งหรือเป็นวงกลมได้ นะครับ ขวามือก็เหมือนกันนักเรียนถ้า ทิศทิศพุ่งเข้าโค้งขึ้น ทิศพุ่งออกก็จะมีทิศโค้งลงนักเรียนลองไปตรวจสอบดูนะครับประจุลบก็จะมีทิศ พุ่งขึ้น อย่างนี้นะครับมันจะตรงข้ามกัน อันนี้ทิศของสนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งออก เราจำเงื่อนไขนี้ดีๆนักเรียนลองไป ฝึกใช้กดมือขวาและมือซ้ายถ้า ให้ง่ายที่สุดก็คือ ประจุบวกเราใช้มือขวา นะครับนิ้วทั้งสี่ที่ชี้ไปแทนความเร็วของประจุหัวแม่มือแทนแรงแม่เหล็กแล้วให้ทิศของแม่เหล็กพุ่งออกจากฝ่ามือเสมอ ถ้าพุ่งเข้านักเรียนก็หันฝ่ามือเข้าถ้าพุ่งออกนักเรียนก็หันฝ่ามือพลิกมือออกเดี๋ยวครูจะทำคลิปสอนอีกอยู่นะครับ อ่าทีนี้ เมื่อประจุมันเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กเนี่ย อาจจะแบ่งลักษณะการเคลื่อนที่ได้ออกเป็นสามแบบด้วยกันนักเรียน นะครับเรามาดูแบบที่หนึ่ง นะครับ อ่า แบบที่หนึ่งเมื่ออนุภาคที่มีประจุเคลื่อนที่ตามทิศของสนามแม่เหล็ก หรือสวนทางกับสนามแม่เหล็ก พูดง่ายๆก็คือเคลื่อนที่ขนาน ขนานกันลูกนะครับเคลื่อนที่ขนานกันก็อาจจะเป็นมุมศูนย์องศาหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็ได้ถ้าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็คือสวนทางกันกับประจุนั้นนะอย่างเช่นในรูปนี้นะครับอย่างเช่นในรูปนี้ นะครับทิศของสนามแม่เหล็กจากซ้ายไปขวา นี่นะครับ รูปแรกนี่นักเรียนจะเห็นว่าความเร็วมีทิศจากซ้ายไปขวา มีทิศเดียวกับสนามแม่เหล็กอันนี้ก็คือทำมุมศูนย์องศาเราจะได้แรงนั้น เท่ากับศูนย์เหมือนกัน ถ้าเราใช้สมการ F เท่ากับ คิว วี บี sin theta sin ศูนย์ก็คือศูนย์ ศูนย์คูณ คิว วี บี ก็ได้ศูนย์ นะครับ หรือ นะฮะอีกกรณีหนึ่งลูกตรงนี้ นะครับกรณี ประจุเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมาทางนี้นะ แต่สนามแม่เหล็กเคลื่อนที่มาทางขวาก็คือมันสวนทางกัน นะครับทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับเราก็แทนไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบเข้าไปไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบมีค่าเท่ากับศูนย์ นะครับศูนย์คูณจำนวนไหนก็ได้ศูนย์เพราะทั้งสองกรณีนี้เมื่อกรณีที่ความเร็วนั้น มีทิศเดียวกันกับสนามแม่เหล็กหรือความเร็วมีทิศสวนทางกันกับสนามแม่เหล็ก จะไม่มีแรงกระทำต่อประจุนั้นหรือมีแรงลัพธ์เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับทางเดินของอนุภาคก็จะเป็นเส้นตรงด้วยความเร็วคงตัวหรือคงที่นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเป็นไปตามสมการนี้นะครับ นักเรียนมาดูกรณีที่สองนะครับ กรณีที่สองถ้าเกิดว่าความเร็วนั้น มันมีทิศตั้งฉาก กับสนามทิศของสนามแม่เหล็ก ก็คือเก้าสิบองศานั่นเอง นะครับแรงกระทำจะมีค่าสูงสุดนะมีค่าสูงสุดและมีทิศของแรงที่กระทำต่ออนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าน่ะมีทิศตั้งฉากหรือเก้าสิบองศาน่ะ นะครับกับทิศการเคลื่อนที่ตลอดเวลาคือมันตั้งฉากกับทิศของความเร็วตลอดเวลาจะมีผลทำให้อนุภาคนี้เคลื่อนที่เป็นวงกลม หรือเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมหรือเส้นโค้งนั่นเองด้วยอัตราเร็วคงตัว นะครับดังรูปข้างล่างนี้นะลูก นะครับอันนี้ทิศทางของประจุบวก อันนี้เป็นประจุบวกนะครับโปรตอนนั่นเองนะ นักเรียนอย่าลืมว่ามันจะมีแรงแรงที่ตั้งฉาก กับความเร็วใช่ไหมตรงนี้นะ อันนี้ความเร็ว นะครับ นะ ทิศทางของแรงนั้นตั้งฉากกับความเร็วตรงนี้นะครับ แรงนี้จะทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางด้วย ทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้ง เป็นวงกลมหรือเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมก็คือเส้นโค้งนั่นเองนะครับเขาบอกว่าแรงที่กระทำต่ออนุภาคที่มีประจุไฟฟ้ามีทิศตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ตลอดเวลา นะครับถือว่าเป็นวงกลมเนาะนะครับ วงกลมหนึ่งหน่วยจะไม่กลมเท่าไหร่ นะทิศของความเร็วตรงนี้ จะมีทิศตามเส้นสัมผัส วงกลมนะครับเราลากเส้นสัมผัส ตรงนี้ถ้าทิศของแรงนั้นมันตั้งฉากตรงนี้ตั้งฉากกับความเร็วตรงนี้ก็ความเร็วตั้งฉากกับความเร็วนะครับมันจะมีทิศทำให้มันเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้อันนี้ครูอาจจะวาดไม่สวยเท่าไหร่นะ นะครับกรณีนี้ให้นักเรียนจำไว้ว่าถ้า ไซน์ของมุมเก้าสิบเนาะตั้งฉากกัน V กับ B มันตั้งฉากก็คือทำมุมเก้าสิบนะไซน์เก้าสิบเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราแทนหนึ่งลงไปหนึ่งเป็นเอกลักษณ์การคูณ เราจะได้สมการอยู่แค่นี้เหลืออยู่แค่นี้นะครับ จาก F เท่ากับ คิว วี บี sin เซตาเนี่ย sin เซตาเท่ากับหนึ่งว่าหนึ่งคูณเป็นเอกลักษณ์การคูณก็จะได้สมการนี้มานักเรียนจำให้แม่นนะครับ ถ้าเกิดว่ามุมระหว่าง V กับ B มันตั้งฉากกัน นะครับหรือทิศทางของแรงนั้นตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ตลอดเวลา จะทำให้อนุภาคนั้นเคลื่อนที่เป็นวงกลมหรือเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมด้วยอัตราเร็วคงที่ นะครับ อ่าทีนี้มาพูดถึงสมการนี้ที่บอกว่าถ้ามันเคลื่อนที่เป็นวงกลม นะครับเป็นวงกลมด้วยอัตราเร็วคงที่นี่ แรงแม่เหล็กนี่จะทำหน้าที่ เหมือนกับ เป็นสมดุล นะครับมีขนาดเท่ากันกับแรงสู่ศูนย์กลางก็คือเรารู้แล้วว่าแรงสู่ศูนย์กลางหรือแรงหนีศูนย์กลางนั้นเป็นแรงที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม นะครับเพราะฉะนั้น กรณีที่ V ตั้งฉากกับ B เนี่ยก็คือ เก้าสิบ องศาใช่ไหมครับ สมการของสนามแม่เหล็กก็คือ คิว วี บี sin เก้าสิบ sin เก้าสิบ เท่ากับ หนึ่ง นักเรียนก็ไม่ต้องนำมาก็ได้ นะครับ แรงเนื่องจาก แรงสู่ศูนย์กลาง เอ็ม วี กำลังสองส่วน R M ก็คือมวลของประจุ V คือความเร็วตัว R คือรัศมี ของวงโคจรนะครับอาจจะใช้ตัว R ใหญ่ก็ได้และจะเห็นว่า V มันมีอยู่ทั้งสองข้างของสมการก็ ตัดทอนกันไปนะครับก็จะได้สมการในกรอบนี้นะครับ หรือเราอาจจะเขียนเป็นตัว R ใหญ่ก็ได้นะ R เท่ากับ เอ็ม วี ตัว V เล็กเท่ากับ Q คือประจุนะครับไม่ใช่ตัว G นะลูก คูณกับขนาดสนามแม่เหล็กอย่างเงี้ยนะครับ หน่วยของรัศมี การเคลื่อนที่ของประจุ Q นั้นจะมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ หน่วยมาตรฐานเป็นเมตรหรือตัว M เล็กนะครับ เนี่ยนะครับสมการนี้นักเรียนก็จำไว้ว่าสมการนี้ใช้หารัศมี ความโค้งการเคลื่อนที่ของประจุ Q นั่นเอง นะครับมาดูกรณีที่สามกรณีสุดท้ายถ้าเกิดว่า อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้านั้น เคลื่อนที่ทำมุมเซตากับสนามแม่เหล็ก ก็คือทำมุมใดๆจะแตกต่างจากกรณีที่หนึ่งที่สองเมื่อกี้เนี่ยนะครับกรณีที่หนึ่งคือทำมุมขนาน ทำมุมศูนย์องศาหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาที่เป็นส่วนกลับกัน นะครับหรือสวนทางกันกรณีที่สองก็คือมุมเซตานั้นทำมุมเก้าสิบองศา กับความเร็วนะครับกรณีนี้ถ้าเกิดว่าอนุภาคนั้นมี ทิศการเคลื่อนที่ทำมุมเซตาหรือมุมใดๆ นะกับ สนามแม่เหล็ก ก็ใช้สมการเดิมนะครับ F เท่ากับ คิว วี บี sin เซตา แต่ตรงนี้อาจจะไม่ใช่มุมเก้าสิบ ไม่ใช่มุมศูนย์หรือไม่ใช่มุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับโดยมุมเซตานี่ นะครับ เป็นมุมที่ แรงกระทำต่ออนุภาคเนี่ยทำมุม เซตาเนี่ยนะครับมันจะทำให้มีผลทำให้ประจุนั้นเคลื่อนที่เป็นวงกลมด้วยแล้วก็เคลื่อนที่ด้วย ลักษณะมันว่ามันเคลื่อนที่เป็นเป็นวงกลมด้วยแล้วก็เคลื่อนที่ด้วยเราเราเรียกว่าแบบสไปรัล หรือเป็นแบบเกลียวนั่นเองนักเรียนดังรูปข้างล่างนี่นะ นะครับถ้าสมมุติว่ามี ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ประจุบวกก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวใช้สี สีแดงเนาะ นะครับประจุบวกอยู่ตรงนี้ลูก นะครับ เข้าเคลื่อนที่เข้าไปในสนามแม่เหล็กใช่ไหมทิศของสนามแม่เหล็กพุ่งมาทางนี้อันนี้คือ B นะ นะครับ ทิศของความเร็วของประจุนี้ นี่นะครับชี้ขึ้นมานี้เป็นเวกเตอร์อันนี้คือความเร็วลูก นะครับ ทิศมาทางนี้ก็คือ อ่า อันนี้มุมเซตานี่คือมุมของความเร็วกับทิศทางของสนามแม่เหล็ก ถ้านักเรียนแตก องค์ประกอบของความเร็ว v ตัวนี้ ออกมาทางแกน x แล้วก็แกน y หรือแกนในแนวดิ่งแนวแนวดิ่งแนวตั้งเนี่ย นะครับมุมที่อยู่ใกล้ตรงนี้ก็จะเป็น v cos ใช่ไหมลูก v cos เซตา นะครับ ส่วนแกน y ก็จะเป็น v sin เซตา นะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามันมีมันมีแนวแรงอยู่สอง สองแนว นะซึ่งมันตั้งฉากกัน ก็คือแรงในแนวแกน y ก็คือไอความเร็วในแนวแกน y ก็คือ v sin เซตาส่วนความเร็วองค์ประกอบในแนวแกน x ก็คือ v cos เซตา นะครับไอความเร็วตัวนี้แหละมันมีทั้งความเร็วในแนวแกน y แกน x จึงทำให้ประจุนั้นเคลื่อนที่ในรูปเกลียว แบบเกลียวคือหมุนด้วยนะครับหมุนด้วย หมุนเป็นเป็นวงกลมแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้วย นะครับเคลื่อนที่ไปด้วยหมายถึงว่าเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยทั้งแกน x แล้วก็หมุนขึ้นลงในแนวแกน y ด้วย นะครับ ลักษณะนี้เขาเรียกว่ามันเคลื่อนที่แบบเกลียวซึ่งถ้าเราจะหารัศมีของวงกลม ที่เคลื่อนที่แบบเกลียวนี้นักเรียนสามารถหาได้จากสมการ r เท่ากับ mv sin เซตาส่วนด้วย คิว บี นักเรียนก็จำสมการนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยออกข้อสอบคำนวณหรือ ถ้าออกนักเรียนก็ แต่ครูอาจจะออกนะครับให้นักเรียนจำจำไว้นะครับก็ไปดูเพิ่มเติมเดี๋ยวถ้าสนใจพิเศษครูก็จะ ลองคำนวณให้ เอามาให้ดูในคลิปต่อไปนะครับอันนี้กรณีที่สามให้นักเรียนจำว่าถ้าเมื่ออนุภาคเคลื่อนที่ มีประจุไฟที่มีประจุไฟฟ้าน่ะเคลื่อนที่ทำมุมเซตากับสนามแม่เหล็กจะทำให้ ประจุนั้นนี่เคลื่อนที่เป็นเกลียวนั่นเอง นะครับนักเรียนลองมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับก็ ไม่ยากนะครับตัวอย่างนี้ถามตรงๆ เริ่มจากตัวอย่างง่ายๆก่อนเขาเรียกว่า อิเล็กตรอน นะครับวิ่งด้วยความเร็ว สิบยกกำลังหกอันนี้คือ v นะครับอิเล็กตรอนเป็นประจุลบนะ สิบกำลังหกเมตรต่อวินาทีเข้าไปตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก สิบยกกำลังลบสองเทสลาตรงนี้ก็คือ B ใช่ไหมลูก B ใหญ่ นะครับอิเล็กตรอน มีประจุลบ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้านี้คือ Q ใช่ไหม แต่เวลานักเรียนแทนนักเรียนไม่ต้องเอาเครื่องหมายลบมานะครับ เพราะเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายที่บอกชนิดของประจุเท่านั้นเอง นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ นักเรียนก็ แทน Q แทน V B ตั้งฉากก็คือ sin ก็คือ เก้าสิบ ใช่ไหมครับ เก้าสิบ sin เก้าสิบ ก็เป็น หนึ่ง ไป sin มันเป็น หนึ่ง ตรงนี้ไป sin เก้าสิบ นอกนั้นนักเรียนก็แทนค่าลงไป จริงๆ ตรงนี้ก็คูณคูณด้วยหนึ่งอ่ะแหละ นะครับ แต่ หนึ่ง เป็นเอกลักษณ์การคูณ แล้วก็ตอบประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือตัวอย่าง นะครับ ฝึกใช้สมการ มาดูตัวอย่างที่สองลูก นะครับ อิเล็กตรอนตัวเดิมนี่แหละ สิบกำลังลบไอ้สิบกำลังหก เข้าไปในสนามแม่เหล็ก อันนี้ก็คือเขาบอกมา ทำมุม ห้าสิบสาม จงหาแรงที่กระทำต่ออิเล็กตรอน อันนี้ก็ไม่มีอะไรลูก ค่าประจุอิเล็กตรอนถึงแม้เขาไม่กำหนดมา เราต้องจำให้ได้ว่า ประจุอิเล็กตรอนนั้นมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์เสมอ เป็นค่าคงที่นะครับ ส่วนความเร็ว สนามแม่เหล็กเนี่ยเขาจะกำหนดมาลูก แล้วก็สมการก็ใช้สมการเดิมนี่แหละ F เท่ากับ คิว วี บี sin เซตา นะครับ อย่างเงี้ย sin ห้าสิบสาม นี่ ค่า sin ห้าสิบสาม มันจะตรงข้ามกับ sin สามสิบเจ็ด นะ อย่างเช่น sin สามสิบเจ็ด อันนี้มักออกข้อสอบเรื่อยนะลูก ต้องต้องจำนะครับ sin สามสิบเจ็ด cos สามสิบเจ็ด มันจะมีค่าสลับกันเหมือนกับมุมค่า sin cos ของมุม สามสิบ กับ อ่าหกสิบ ใช่ไหม นะครับ sin สามสิบเจ็ด นี่คือ สามส่วนห้า นะครับ cos ก็คือ สี่ส่วนห้า ถ้า cos ห้าสิบสามล่ะลูก cos ห้าสิบสาม ก็คือ สี่ส่วนห้า ใช่ไหมครับ อ่า sin sin ห้าสิบสาม ก็คือ ครูพูดผิดเลยเปล่า อ่า อ่า sin ห้าสิบสาม คือ สี่ส่วนห้า นะครับ อ่า cos ห้าสิบสาม ก็คือ สามส่วนห้า อันนี้ครูเขียนสลับกันเนาะ ฝนตกลงมาแล้ว อันนี้ สามส่วนห้า นอกนั้นนักเรียนก็แทนค่าลงไปนะครับ แทนค่าลงไป ก็ตอบมีหน่วยเป็นนิวตัน อันนี้เนี่ยครับ ไซน์ ห้าสิบสาม ก็คือ สี่ส่วนห้า มาจากตัวนี้ นะครับ ก็นักเรียนไปฝึกดูนะครับ ในแบบหัดที่ครูให้ วันนี้มี ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอให้นักเรียนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ